นี่คือสิ่งที่ห้ามมีในห้องนอน ถ้าคุณอยากจัดฮวงจุ้ยให้ถูกต้อง รู้ไหมครับว่าพวกสัญญาณ Wi-Fi ตัวปล่อยคลื่นสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีผลต่อสมองมากๆเลย ในเชิงฮวงจุ้ยแล้ว เราจะไม่นิยมจะเอาตัวรับส่งสัญญาณคลื่นวิทยุเนี่ยไว้ในห้องนอนหรือใกล้กับหัว ดูนะครับว่าถ้าเราไม่ได้ตั้งไว้ ใกล้หัวสัญญาณเตือนเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันอยู่ใกล้หัว แปลว่าสัญญาณคลื่นแม่เหล็กเนี่ยนะมันจะแรงมากๆ แล้วมันส่งผลต่อการทำงานของระบบร่างกายเลยนะครับ ลองดูนะครับว่าถ้าเอาไปใกล้ๆเครื่องสัญญาณแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ลองดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเครื่องเตือนสัญญาณเนี่ยบอกว่าพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าตัวเนี่ยสูงมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะเอาสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยอยู่ใกล้ๆหัวหรืออยู่ในห้องนอนเลย ถ้าเป็นไปได้ควรตั้งนอกห้องนอนนะครับ หรือถ้าคุณมีห้องเดี่ยวๆแล้วมันมันไม่ได้จริงๆ คุณต้องเอาสัญญาณเนี่ยให้อยู่ไกลตัวเวลาที่คุณนอนมากที่สุดครับ